It's groove time.
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่รับปริญญาโท ของนางสาวพรชนก toochinda ค่ะ
สาขา MBA ค่ะ
ยินดีกับคุณพรชนก toochinda บุตรสาวคนโตของดิฉันนะคะ
คุณพรชนกกำลังจะถ่ายรูปอยู่นะคะ
ไขว่ห้างนะคะ
ตัว
ด้านขวาของกล้องนะคะทำปากป้องด้วยค่ะตอนนี้
Hi everybody, I'm so proud with you
Speak Speak
coming.
เมื่อกี้
Hello
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ชื่ออาสวัสดีเดี๋ยวนะคะก็แป๊บนึงค่ะ อะไรนะคะ ขออีกทีค่ะ
ชื่ออะไรอะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาร์มค่ะ เพิ่งจบการศึกษาค่ะอุ๊ยไม่ต้องถามนะคะ จบปริญญาโทด้วยค่ะ
โอ้ค่ะ
คณะเหรอคะ บริหารค่ะ อ้ายสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นมงกุฎของดิฉันนะคะ
แล้วจบปริญญาโทนี่คิดว่าจะทำอะไรเพื่อชาติบ้างคะ
อุ๊ยอันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมากค่ะ เดี๋ยวฉันขอไลน์ถึงท่านนายกรัฐมนตรีก่อนนะคะ Hello How are you โอเคโอเคโอเค
เออ
ท่านก็บอกว่าจะช่วยทั้งรปภกรนสรนสรชปปชช่วยหมดเลยค่ะท่านบอกมาค่ะ
กกน
ถูกจับเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ นอกประเด็นไปเปล่าคิดยังไงถ้าหากมีลูกหลานกำลังดูคลิปนี้อยู่
ไม่คิดว่าจะมีลูกหลาน
คิดก่อนว่า
หาแฟนก่อนค่ะ
หาแฟนก่อนค่ะผู้ชายในสเปคไม่มีเลยค่ะคอนโดมีนะคะ
จะ
รถมีพร้อม เงินเก็บก็โอเคประมาณหนึ่งการงานใช้ได้ พูดเลยว่าพร้อม
แต่อายุใช้ไม่ได้
อายุอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่า เรียกว่าอยู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันไปนะคะ เอางั้นดีกว่า เป็นเพื่อนๆกันไป แบบว่าคนนึงล้มคนนึงก็หามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุกคานกันไปไม่เป็นไรเราธรรมชาติ เราช่วยๆกัน นะคะจบคำถามแล้วเหรอคะ
ค่ะ จบแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ อ๋อหมดแล้วก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ในมอของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน สังเกตป้ายง่าย attention no pet นะคะ
น่าจะเจอถนน นี่เนาะ
It's groove.
อะค่ะ
ร้อนมาก โอ้โห นี่คือมันแจ่ม
น่าจะ30 องศาเลย
โอ้โหมันแจ่ม
มันแจ่มแจ่มจริง
Shake it, daddy.
รักเด็กค่ะรักเด็ก 2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วโอ้ ยกมือเย่เย่ก่อนเย่ เย่
ตอนนี้กำลังจะ
เอาแม่ปืนมาแล้ว
ยิงหน้าไม้ค่ะ นี่ฮะ ไปไหนอะ
It's groove time. Shake it, daddy.
ต้องมองจากตรงไหนอะ เราต้องมองให้เป๊ะป่ะหรือว่าตรง
อืม ไม่รู้เหมือนกันลายนี่มันไม่เหมือนลายปืน
สวัสดีครับ
อ่ะให้น้องเขาดึง
รู้สึกไงบ้างครับน้อง
ไม่ต้องดึงเหรอ ของ เจ้าของมาดึง
อ๋อ
ต้องไปฝึกอีกเยอะนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสิริเพลินทำได้ค่ะ
สนุกไหม
เดี๋ยวก็เรียบร้อย อุตส่าห์มาถึงค่ะ โอ้ยมาถึงยากมาก หลงทางไป15 กิโลเลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลยนะคะ เจอเที่ยงพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ มากับลูกๆ2คนค่ะ3คนค่ะอีกคนนึง ยังอยู่ข้างบนเลยค่ะ อยู่บนดอย อยากเป็นเด็กดอย ยังไม่อยากกลับ ตอนนี้แม่กับลูกอีก2คนไม่ไหวแล้วค่ะ กลับดีกว่า อ๋อ แต่เดี๋ยวจะต้องไปกินกาแฟ อีกนะคะ ที่ม่อนม่วน ตอนนี้กำลังลงนะคะ แดดร้อนมาก
It's groove time. Shake it, daddy.
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหางดงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านจักรวาลบ้านดินค่ะ เป็นสถานที่ที่น่ารักมากค่ะ เหมือนบ้านการ์ตูน เหมือนเราไปอยู่วอลต์ดิสนีย์เลย แล้วก็
เอายังมา
คือมีพ็อปเตรียมให้เราถ่ายได้ทุกช็อตเลยค่ะ ดิฉันก็ถ่ายไปเยอะค่ะ จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แค่เป็นพันรูปเท่านั้นเอง นิดเดียวค่ะ อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาล
ที่คอยต้อนรับแขก ตัวเล็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาล เป็นคนเฝ้าบ้านนี้ หี ใช่ปะ
<laughs> อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะ นี่คือบ้านเปอร์เซียค่ะ สวยมากนะคะ ข้างในนี่สวยมากๆ เป็นบ้านที่สวยที่สุด ของที่นี่ ของจักรวาลบ้านดินนะคะ ส่วนหลังถัดไปนี่เขาเรียกว่าบ้านอินเดียค่ะ มีเปลด้วยนะคะ ทำเก๋มากเลยค่ะ คือที่ไหนก็ไม่มีซ้ำที่นี่นะคะ อยากจะให้มาที่นี่กัน สวยมากประทับใจค่ะ มาแล้วก็อยากจะมาอีกหลายๆครั้ง เพราะยังเก็บรูปไม่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านอื่นนะคะ ขอเชิญเข้าบ้านนะคะ อันนี้คือบ้านปาเซียค่ะ อาจจะสภาพไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เพราะพอดีเมื่อคืนนี้นอนดิ้นไปนิดนึง อันนี้คือ เป็น living room นะคะ แต่ที่นี่ไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นนะคะ อยู่กันแบบธรรมชาติค่ะ รกหน่อยนะคะ แต่ขอเก็บถุงนะคะ ดูไม่สวยงาม อยากจะนำเสนอห้องนอนนะคะ ห้องนอนสวยมากๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เละไปนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อคืนเกิดภัยธรรมชาติค่ะ แผ่นดินไหวค่ะ อันนี้คือ ที่ชงกาแฟแล้วก็เป็นอ่าง ไว้สำหรับล้างถ้วยชามนะคะ เก๋ค่ะ อันนี้นะคะ ทำกระติกลวดลาย เพิ่งเห็นที่นี่ครั้งแรก สวยมาก ส่วนแก้วกาแฟก็สวยนะคะ นี่นะคะ ทำเก๋ค่ะ ขอเชิญเข้าไปดูในห้องน้ำเลยนะคะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ สวยจริงๆค่ะ ยังไงก็ ให้มาลองมาชมดูนะคะ แล้วจะประทับใจค่ะ บ๊ายบาย
โย่
It's groove time. Shake it, daddy.
Get down with your bad self.
ตอนนี้เราอยู่กันที่จักรวาลบ้านดินนะคะ ไม่สบายเป็นหวัด อันนี้เป็นบ้านอินเดีย เห็นไหมมีที่นั่งไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะชิงช้า สาธิตการนั่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังขับลงจากเขานะคะ ออกจากจักรวาลบ้านดินค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่หางดงอยู่นะคะ มาเจอกลุ่มนักจักรยานเสือภูเขาอยู่ค่ะ เท่มาก อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง แต่ทำไม่เป็น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ อันนี้เป็นเพื่อน ของ่วงหน่อย ทักทายหน่อย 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 โอ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเรานี้นะคะเป็น เสือขาว เสือขาวนะแก มันสวยมากเลยนะ แกเห็นลายมันไหมอะ ลายมันแจ๋วมากเลยอะ แต่เห็นเหมือนเห็นมีอยู่แค่ตัวเดียว เหมือนจะเห็นมีอยู่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวแล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ ไปหาหมาแพนดี้นะคะ หมาแพนดี้
ตอนนี้กำลังจะ พาไปดูหลินหุ้ยนะคะ สักครู่นะคะ ขอไปซื้อบัตรก่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าของการดูหมีแพนด้าแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อบัตรมานะคะ ผู้ใหญ่50ค่ะ เข้าไปดูเลยนะคะ วันนี้หลินกุ้ยตรวจสุขภาพค่ะ
ถ้าจะซ้ายหรือขวา ถ้าขวาก็คือแพนด้านะคะ ถ้าเราไปซ้ายนี่คือสโนว์โดม เป็นบ้านหิมะ ปานะเอา ถนน
It's groove time. Shake it, daddy. Get down with your bad self.